งานเข้าไก่ภาษิตหลุดขำอ่านชื่อลุงตู่โดนถีบถูกทำร้ายจวกยับเทียบสรยุทธ โดยเรื่องดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากแฟนข่าวเกิดความไม่พอใจอย่างหนักกับการรายงานข่าวของผู้ประกาศข่าวชื่อดังในข่าวของลุงคนหนึ่งนะครับได้ชื่อว่าลุงตู่อายุ 59 ปีในจังหวัดพังงาโดยคนขี่มอเตอร์ไซคันหนึ่งถีบจนล้มคว่ำจากนั้นยังลุมทำร้ายลุงคนดังกล่าวซึ่งในระหว่างการรายงานข่าวไก่ภาษิตเกิดหลุดขำออกกลางอากาศพร้อมขอโทษถึงสาเหตุที่หลุดขำเนื่องจากชื่อละไม้คล้ายคลึงเท่านั้นนะครับแต่งานนี้ชาวเน็ตกลับไม่ขำด้วยและมองว่าไก่ภาษิตทำหน้าที่สื่อได้แย่มากและไม่เหมาะสมเพราะในระหว่างการรายงานข่าวนะครับมีทั้งขำและใส่น้ำเสียงถึงแม้ชื่อของลุงจะไปตรงกับคำอื่นที่ไม่ควรขำและควรมีจรรยาบรรณสื่อแถมเทียบกับการรายงานข่าวของคุณสรยุทธในรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยมีความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับบอกว่าคุณอ่านข่าวลุงตู่ถูกทำร้ายแล้วคุณหลุดขำนี่หมายถึงว่ายังไงครับคุณบอกว่าขอโทษที่ขำเพราะชื่อไปละไม้คล้ายคลึงคือคุณชอบใจคนที่ชื่อลุงตู่ถูกทำร้ายเหรอครับคุณทำหน้าที่ได้แย่มากนะครับ ชาวเน็ตนะครับยังตั้งคำถามว่าไก่ภาษิตเนี่ยคุณชอบใจเหรอที่คนชื่อลุงตู่เนี่ยถูกทำร้ายเหรอรวมถึงทางต้นสังกัดเนี่ยควรมีการพูดหรือว่าตักเตือนกันบ้างนะครับและนี่คือความคิดเห็นนะครับจากโลกโซเชียลนะใน Twitter มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม